ดูเหมือนว่าในตอนนี้ข้าจะถือไพ่เหนือเจ้าสินะ
ยินดีด้วยกัปตันที่ทำให้ข้าจนมุมได้ขนาดนี้
<laughs> อย่าหลงตัวเองนักเลย ข้าน่ะกำลังวางแผนจับปลาตัวใหญ่ คู่หูของเจ้านะ
<laughs> Graves น่ะฉลาดเกินกว่าที่จะติดกับดักพวกนี้ซะอีก ถ้าท่านคิดว่าเขาจะโง่โผล่มาแล้วหรอ
ปล่อยเขาไปจะไม่มีใครต้องเจ็บตัว
บ้าจริง
เหมือนกับว่าโชคเข้าข้างเขาเสมอแล้วนะ
<laughs> งั้นเหรอ
อ๋อ
อย่าได้หวังเชียว
เย้ย
ข้าช่วยเจ้าเองเจ้าน้องชาย
ซาบซึ้งมาก
ฮะ
ทีข้าบ้าง
เอาละ Miss Fortune ทำตัวดีๆอย่าได้ขยับเชียวล่ะ
อย่าคิดสร้างปัญหาเลยกัปตัน
โอเค พวกเจ้าชนะ แล้วใครจะได้ค่าหัวของข้ากันล่ะ
ตามข้อตกลงแล้วเราแบ่งกันคนละ 50-50
เดี๋ยวก่อน70กับ30 ต่างหาก
นี่เจ้าพูดถึงเรื่องอะไร
นี่ไม่ใช่เวลาเลยนะแต่ข้ามั่นใจว่าข้าเพิ่งช่วยเจ้าอีกแล้ว
ฮะที่จริงแล้วทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของข้าจนกระทั่งเจ้าโผล่มา
ที่เจ้าโดนแขวนห้อยหัวอย่างกับชิ้นเนื้อนั่นน่ะเหรอ
เจ้าเรียกนั่นว่าเฮ้ย โอ้
เอาศอกของแกออกไปจากปาก
นั่นไม่ใช่ศอกข้า
เฮ้ยเจ้าหยุดขยับตัวสักที
เจ้าตัวใหญ่ชะมัด
เสียงอะไรนะ
ตามที่ตกลงกันไว้ 2 คนในราคาแค่1 คนเท่านั้น
เยี่ยมมากรับลูกเรือของเจ้ากลับไปได้
ขอบคุณมากกัปตัน
โชคดีนะที่ข้าชอบเจ้านะ
เจ้าสองคนนี้จะเป็นเครื่องสังเวยที่คู่ควรกับอสุรกายในเงามืดเตรียมตัวของพวกเจ้าให้พร้อมสำหรับ1,000 ปีแห่งความทุกข์ทรมาน
อะไรนะเดี๋ยวก่อน
หนังพูดว่า 1,000 ปีงั้นเหรอ
เรามาคุยตกลงกันก่อนดีไหม
มันเป็นไปได้อย่างไร
มิสซีไม่สิ Sea Witch Lady ท่านก็รู้ใช่ไหมข้าทั้งหนุ่มทั้งหล่อเกินกว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ทำไมข้าต้องมาติดอยู่ที่นี่เอาไอ้บ้านี่ไปตัวเดียวเถอะ
เป็นนักท่องเวลาเหรอ ข้ามีชีวิตอยู่ต่อได้มากที่สุดก็แค่20 ปีเท่านั้นเอง แกพูดว่าอย่างไงนะ
อย่ากังวลไป มันไม่ใช่วันสุดท้ายของเจ้าหรอก รีบไปกันก่อนที่เรื่องจะใหญ่กว่านี้เถอะ
ดูเหมือนว่ากระแสน้ำแห่ง Bilgewater จะเปลี่ยนทิศอีกแล้วสหายข้า
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ไว้เจอกันใหม่นะนางแม่มดทะเล
เครื่องสังเวยของข้า
ไปหาคนอื่นมาป้อนสัตว์ประหลาดของท่านเถอะ
จับพวกมัน
ท่านต้องจับพวกเราให้ได้ก่อนอินนางปลาไหลทะเล
ไม่
ก็แค่วันที่สวยงามอีกวันใน Bilgewater
ฉันเห็นด้วยตรงกันน่ะ